ไอ้ไก่ยังคือเก่าเลย
แซ่บอยู่สาว
กล้องนี้มันชัดเกินไปไม่มีจมูก
<laughs> สบายดีพี่น้อง
จักสัตว์บ่สัตว์
สบายดีพี่น้อง
หน้าแตกตึงขับไป
สบายดีพี่น้อง
เห็นทุกลูกทุกคนวะ
ยอมรับตัวตนตัวเองไม่ได้เลย
มองกินซุเพิ่นก็คักอะไรพี่น้อง กินอยู่ตูบหน่อย ห่าน
บ่อนเก่าบ่อนเดิม
เอ้ยกินนี่กินได้สองจานเลยนะ จานหนึ่งก็กินจานหนึ่งก็กิน
ตำยังไงนะคือมีสองจานนี่
ตำมะหุ่งกับตำหมี่
อืมตำหุงกับตำหมี่พี่น้องฝีมือน้ำเหมียว ล้างอันนี้พี่น้องล้างเขาเจ้าดูล้างเขาเจ้ากินอ่ะ
กินแล้วจะสิอิ่มบ่
ไก่กินบ่ได้
ยังก็มา
อยู่ช่องช่องนางพี่น้องเขาเจ้าตำ
เอานี่เออนะ
ตัดคลิป
อ๋อ เขี่ยบัดนี้
ตอนแรกๆก็กินใส่กินใส่บ่ต่อมาก็เริ่มอิ่มแล้วเด้
ข้างเริ่มย่านวะ
เริ่มเขี่ยแล้ว
เหลือหา
ร้อยกูไปกินน้ำเขาเจ้า
เพชร
เผ็ด บ่เผ็ดลุงกินยังบ่เผ็ด สบายดีป่ะลุงเร็ว
เรียว่าลง
ยกมือนำติ ยกมือพนมมาได้ไร เออ เออ ยิ้มดู
ยิ้มงามๆยิ้มงามๆ
ยิ้มเห็นแขวสอง
บ่เป็นหยังดอกแขวยังอยู่ครบ
เดือนนะวะ
เห็นเขาหยิบโอ้ยย่านเด้ย่านยังย่านเขียว
อันน่ะ มึงเปิดปวดแขวยังมันนะ
หึ
มึงเคยอันปวดแขวหรือยังแขวอันเคยยังว่าแขวเศร้าใช่ปะอืมเปิดแล้ว
เดี๋ยวเช้า
เออตอนสมัยไอปวดป๊า
กินเขาบ่ได้
ทรมานโคตรๆเลย
นุ่ง
ยานี่เอามาถุงยา
เพื่อกับบางคนก็ขายไปด้วยนะไม่ปวด
ยาเนี่ยมาถุงยามาแต่เขมราชเนี่ยในทวันเอามาตะกี้
เช้าเช้าปีเช้าเอ็ดปี ปวด
เพราะเออกูประมาณนั้นแหละเจ็บรีทรมานโคตรโพด
บ่เคยยังบ่เคยเจ็บจักเทื่อ
บ่
อือหือบ่เคยกัน
ยังบ่เคยจักเทื่อ
เจ้าบ่เคยบ่ครับ
บ่บ่เคย คันฟันตอนของโรงเรียนก็มีแต่แบบควยไปควยมาแล้วก็ถอนถิ่มเองโลดบ่ได้ยากเลย
เออ เออ
โจเป็นนะโจเท่าปีเท่าเอ็ดปีละเจ็บได้
อืม
ไปเมืองนี่ไปเมืองนี่ มันไข่ มองกินข้าวจนไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร กินตัวได้ก็แซ่บ
เจ้าของเจ้าของช่องนี่มักเล่มกระดู
สบายดีพี่น้อง มาเล่มเนาะมาเล่มน้ำลัง ก็เลย มันกินอันนั้นบ่ได้น้ำหมูพี่น้อง คือต้องหูได้มันแข็งเสร็จมันแข็ง ปิ้งไก่ปิ้งเดียวแต่เขาเจ้าบ่กินเนาะ ซื้อให้เขาเจ้ากิน ก็เลยมากินซะ เสียดายของ กินของกันเด้อพี่น้อง ชุมมองชุมบอล เดี๋ยวในไก่ก็เริ่มกินข้าวได้แล้วพี่น้อง แขวมันก็เริ่ม เริ่มดีค่ะกับโบเจ็บอะไร แต่ก็กินได้แต่ของอ่อนๆเนาะของแข็งกินยังไม่ได้
แนวกินก็ได้
เหลือแต่หมกกอกนั่งถูกกินในหมกกอก
กินได้ประกอบกินกาบมันเพราะว่าอยู่
นาง อีนางอีนางอีนางถนัดเอามะกอกให้ผัวกิน จั่งแซ่บแม่นบ่ บ่าวม่งได้กินดุบ่มะกอก <laughs>
กินกาบมันประกอบ
กินข้าวลุงนะ กินข้าวลุงนะ มันบ่ตอบแซงว่าซะ
บ่ มันโฟกัสโฟกัสคนใดโอ้คักว่ะ ยิ้มดิยิ้มดิเอ๊ะ
บุญสามไปกินข้าวปุ้นอยู่ใช่ดิ
จังว่าฟังเบิ่ง อยากไปพู้นอยากไปไกลๆพู้นบ่อยากไปใกล้ๆ
ใช้นั่งกะ
อยากไป
นั่งกะลาบ่
อยากไปทางอัน อันห้วยทรายพู้นน่ะ
หวยทราย
อืม
ไปบุไทยบ่ฮะ
บ้านผู้ไทบ้านอันแม่ใหญ่บ้านแม่ใหญ่ดาบ้านอีแม่อีแม่นี่
อืม
บ้านผู้ไท ซุมเราเป็นเชื้อสายผู้ไท
มันบอก
อืม บ่แม่นผู้ลาวเดะซุมเราน่ะเด้อผู้ไทเบิด
อีเลอ
<laughs>
เป็นเปอร์เหรอ
ออกออกออกไทออกทางใต้แล้วเด้อ
<laughs>
ไปกินข้าวปุ้น
อ้าวบ่ยักเลยไม่ใช่ครับ
ห้วยทรายก็มีบ่อึดพี่น้องห้วยทราย
เพื่อนเราเช้า
คันเขา คันป้าเตียงไปแฮ่งอันนั้นป้าเตียงแฮ่งรุ่น เรารุ่นก่อนซุมเราเราแฮ่งรู้นะ
เพื่อนเราเช้าทุนเนี่ย บ้านบกนะบ้าน
บ้านบกเขาเจ้าอือบ้านบกบ่แม่นผู้ไท
ผู้ไทยเยอะ บอก พ่อแม่
บ้านบกบ่แม่นผู้ไท
เพื่อนเราเช้าทุนมวยผู้ไทยอยู่อ่ะ
บ่ มันบกมัน
เออ
มีแต่ห้วยห้วยทรายผู้ไท
เอาแล้ว <laughs> เพลงเพลงแดนมา
ประมาณนี้แหละ
ผ่านทาง
เห็นบ่ตัวนั้นสาวแซ่ในเฟซนะอันบุฟเฟ่ต์น่ะยี่สิบเก้าพันกีบอยู่ปากซอง
มีสาย บ่
เขาเปิดอาหารกันเลยสองมื้อนี่
บ่ มือแรงไปบ่สะ
ฮะ
มือแรงไปบ่
ว่าวะ
อืม
ไปบ่เลย
ไปกับไป
อืมไปก็ไป
มันบ่หนาวนำ
อืม ไป
อ่ะโอเคมือแรงตามไปเด้อพี่น้องเนาะสิพาน้าเหมียวไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อแลง
เลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยง
อ้าขอบคุณค่ะ ไม่ไม่เลี้ยงประจานนะไม่เลี้ยงประจาน
เลี้ยงเลี้ยง น้าเหมียว ก็เลี้ยงได้
บ่หยอกซื่อๆเด้อจ้า เอฟ ซี บ่าวไก่อย่าเครียดได้
<laughs>
บ่หยอกร้านซื่อ
หลายคนเนาะ ก็อยากให้น้าเหมียวเปิดช่องขึ้นมา รอก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอก่อนรอให้ รอให้โอกาสเหมาะๆกว่านี้ก่อนพี่น้อง
ๆให้ให้น้าเมียวได้ผัวก่อน
<laughs>
มันจะมีคนจับกล่องซอยให้เนาะ
โดย
จะมีคน
ไก่เด้อค่ะ
หืม
ไก่เด้อเหมือนมีผู้ใดบ่มีเมียค่ะ ไปจับจับซอยอ่ะ
ผู้ชายเด้
<laughs>
<laughs> ผู้ชายเด้บุกบุกนำลุยไฟได้เบิด
อืม
ผู้หญิงเพิ่นสิไปแบบโอ้ยไปหาคลิปเพิ่นจะว่าเบิดมื้อคือบ่เห็นมันมานไปทางใดสิว่า
แต่คลิปผู้หญิงดีกว่านะ
อืม
วิวดีกว่า ห้างฉันออกมาส่องออกส่องเจ้าดูดูอะนะ
จะยามใดบุได้โอกาสเหมาะๆก่อน คันมีโอกาสสิได้เฮ็ดอยู่ คันบ่มีโอกาสก็อยู่จั่งซี้ไปก่อนล่ะ
เดี๋ยวรอก่อนพี่น้องรอโควิดหายก่อน น้องละเมียว
แม่นรอโควิดหายเอาผัวเลยว่า
<laughs>
คนสิอยากได้ผัวแรงเด้
เอ้ยจะหัวแห้งไปไหว น้าเมียวมีแฟนหรือยัง
มีแล้วแฟนนะ
มีนะ
มีแล้วบ่ตั๋วบ่ปกบ่อำ
อ่า
มีคนคุยแล้ว
มีคนคุยเนาะ
แต่บ่ทันละมาหากันจักเทื่อ ยังบ่ทันละมาหากัน แฟนแฟนแฟนคุยนะ แต่ว่าแฟนแบบบ่ได้อยู่นำกันบ่ได้หาหากันจักเทื่อ
อืมอ่า โอ้ยเขาคุยอยู่จังกล้องผู้นี้เอาเจ้ากับอยู่กันดีกว่า
หึ
นะ อ่ะคุยแบบนี้ใครเนี่ยเนาะพี่น้องเห็นนำเห็นน้ำเมียวนำ
กำลังคุยเรื่องหาเอาลูกกับผัวอยู่
<laughs> มาแรงเนื้อพี่น้องตามกันไปเด้อว่า ไก่ กับน้ำเมียวสิไปใส่สิไปจะสองคนหรือว่าสิไปหลายคน
สิได้หลายคนบ่
อ่า แต่อีนวดมาอยู่แล้วใครอีนวดอยู่อีนวดไปนะ <laughs> อืม
ในหมู่ บ่มีคนโสดเลยเด้
อืม
มีแต่เฮาโสดผู้เดียวไปบ้านน้ำมงเลยนี่แม่นบ่วะแม่นแล้วเนาะ
แม่แล้ว
โอ้ยมีแฟนแล้ว
เออมีแฟนก็มีเขา
มีแฟน มีแฟนคุยแล้วบ่โสดดอกไปกับไปไปกับหลานโลด <laughs> หลานก็โสด
อากาศโสดแล้วพ่อยังมาอยู่ไกลกันเฮา
อืม
ไม่มีไฟเอา
<laughs>
<laughs>
บ่มีใครเอา
อืมแม่มาเข้ากล้องนั่นนะแม่ฉันถามเจ้า
แต่ว่า
ทานเลย
เจ้ามีเงินคุณได้คะแนนแม่เจ้า
สบายดีพี่น้อง
นี่เลยนั่งนี่เลยยาย
นางนี้ก็ได้แม่บ่ได้กิน
อืม
ไอเจ้ามีเงินพี่น้องผู้ไทยอยู่เป็นผู้ไทย
นี่แหละแหละเนาะ
มา
พี่น้องเขาอีเมนี่แล้วเสื้อเสื้ออีเมบ้านห้วยทรายเนาะ
พาไปดิสไงพาไปไปหอยทรายเนี่ยมันหอยทราย
โอ้ย
โอ้ยรถวิวแชร์อิ่มแล้วบัดนี้
เมื่อกี้เพลงเขาพี่น้องเลยหยุดไป
เพื่อเพลงเขากินจนสิเบิดจานอิ่ม
เขา เขาเจ้าเดี๋ยวเพลงเพลงใหม่เนาะยันติกลิขสิทธิ์
อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้าบัดนี้
อืม
อากาศเริ่มร้อนแล้ว
อากาศร้อนแล้วเราก็สิได้ไปหาอยู่หากินก่อนนี่ไปหาอยู่หากินหากบมาเขียดได้พี่น้อง
ออกล่า
<laughs> ออกล่า
อยู่ได้ในถ้ำด้นแล้วอะ
อืมอยู่ในถามต้นเนาะแต่บริหนัดดวงหนาไอ้เนี่ยพอปุ๊บปรับมันจะไปเลยหมดเลย
มาปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปกันเลย นัดปุ๊บไปปั๊บแค่บอกว่าโพสต์ลงเฟซแล้วสิไปปุ๊บกันเลยนะ
อืม
สิไปลองเบิ่งว่าแซ่บนัวส่ำใด
อยู่แถวไหนครับ
อยู่ปากซอง
อืม
ปิดสี่ทุ่มปิดสี่ทุ่ม
พบกัน อืมค่อยพบกันไปแล้วเนาะขอปักสองพี่น้อง
ไปพบกันอยู่ปากซอง
คันผู้ใดอยู่ปักสองก็ทักทายเด้อพี่น้องบ่อยากทักทายก็เอากระปั่นมาถูกหัวก็ได้
<laughs> บ่บ่เอากำปั้น <laughs> เอาเนื้อหมูโหลดเฟียงใส่เลยสิหับเอา
อืมเอ้ยมัดเมื่อไหร่บ่
เมื่อมาแล้วอีแม่เราขาวหรือเราอันเราดอนอะ
นอนดอน คือแข่งละหมุนบ่
แข็งแล้วขาวอีเมลแล้วคนขาวแล้วบ่ได้คนดำได้
อืม
อีพ่อไปขาวเหลืองอีพ่อน่ะ
เฮ้ยเจ้าอะ
อันแล้วก็แล้วก็สิมีคำถามหนึ่งเนาะเป็นหยังคนคือถามว่าเฮากับปะเตียงหนาบ่คือกันเนาะ
เจ้าจะคือขาว
ก็สิมีคำว่าแบบว่า เอออีแม่ล่ะเราได้ ผัวคนที่สอง <laughs> เราได้สองผัว
<laughs> เสน่ห์แรงก็มีเมียมีใหญ่อีมีใหญ่เสน่ห์แรง
<laughs> ผัวคนที่หนึ่งเราน่ะเป็นทหารทหารสมัยปฏิวัติสมัยตะกี้พุ่นน่ะ
อืม
ผัวเราน่ะบัดทีนี้เขาเจ้าเลิกกันย้อนแบบว่าผัวเราไปปฏิบัตินั่นน่ะแหละหน้าที่แล้วก็ไปแล้วก็ไปเลย
คือจะแบบว่าอีแม่กับน้ำเมียวนี่ คนละพ่อ
ลูกคนละพ่อ
อืมแต่แม่เดียวกัน
แต่แม่เดียวกันลูกคนละพ่อแต่แม่เดียวกัน ได้ลูกกับพ่อใหม่นี่ก็ได้ลูกสามคนเฮาน่ะเป็นคนที่สอง
อืม
มีน้องชายผู้หนึ่งแล้วก็มีอ้ายผู้หนึ่ง
แล้วก็ ลูกอีแม่ใหญ่คนผัวเก่านั่นก็มีลูกสามเหมือนกัน
มีลูกสามคนคือกันได้ครอบได้ครัวกันเบิดทุกคนเหลือแต่เฮา
อืม อีแม่ใหญ่อะ พอดีพี่น้องเอ้ยผัวผัวแรกกับสามคนลูกผัวที่สองกับสามคน
<laughs> แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้เข้ากล้องปานใด
อืม
พวก
อืม ผัว
พอดีรวมเป็นหกคน
อืม ผัวก่อนนะ
ผู้หญิงสองชายหนึ่ง
ยิงสองชายหนึ่ง
ผู้หญิง
ไป
บอนคนคนคนแรกเจ้าผัวคนแรก
คนก่อน เออชายหนึ่งคนที่สองก็ มาชายสองยิงหนึ่งก็คือน้ำเมียวเนี่ยพี่น้อง
ผู้หญิงหนึ่ง
ผู้ยิง แต่บางมีคอมเมนต์มาแล้วว่า น้ำเมียวอ่ะ คือขาวอ่อน ขาวพี่ธรรมชาติพี่ธรรมชาติของไหนพี่น้องเบิ่งดีๆนะ
แม่
เนาะขาวปกติอืม
พอพอขาว
อืม
อีพอแล้วขาว
บ่ได้เราบ่ได้ฉีดยาเราบ่ได้กินยาเลยพี่น้องนะ
บ่ได้กินหยังอยู่ซื่อๆเสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ของแบรนด์เนมดอกธรรมดานี่ล่ะ
คืออืม อยู่ซื่อธรรมชาติอ่ะ อืม ของแม่เนี่ยมาห้องบุญเงินซื้อครับนั่นเนาะ
บ่มีเงินซื้อดอกเสื้อตัวละ
<laughs>
เสื้อตัวละยี่สิบพัน สิบพันก็ใส่ได้นะ
อืม
เราก็บ่ได้ว่าแบรนด์เนม
ตัวร้อยเก้าเก้า ต้องใส่นะ สูงสุด ไก่ทางพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยได้เลยถ่ายกันเสียงรบกวนยังกัน
อืม นางบ่ยังได้แน่นท้อง <laughs> แน่นท้องเลยนั่ง
ยังอิ่ม
เอ้ยอิ่มแล้ว
ไปห่อนไหวแมลงเขาจะไปกินต่อ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกลับเมื่อไปกินยาระบาย
<laughs>
<laughs> ว่าตอนกินข้าวกินยาระบายไก่กินข้าวอร่อยปะวะ
ไม่เกี่ยวไก่ถ้าถ้าไม่อยู่ตรงหน้าไม่ไม่เกี่ยว
<laughs>
สำหรับไก่นะไม่เกี่ยว แต่คนอื่นไม่รู้ เปล่าหยอดอะไรกัน
อืม
ทำหน้าจะมากองนะ
แต่น้ำยามากอมังนะ
อืม อ๋ออิ่มแล้วพี่น้องไก่กัน ทำคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม โชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้ออายุหมันขวัญเงินมั่งมีเงินทองเด้อพี่น้อง
สาธุ ทางนี้กับพี่น้องคือกัน <laughs>
<laughs> สุขภาพแข็งแรงเนาะที่สำคัญก็คือสุขภาพแข็งแรงค่ะเฮาสุขภาพแข็งแรงเฮาก็หาเงินหาคำได้พี่น้อง
แม่นบ่มีหยังสำคัญต่อสุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีมีแฮง แมน บ๊ายบาย